วันนี้เราจะมาลองพิจารณาเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็จะรวบรวมข้อสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมบางอย่างที่เขาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าความโง่นะคะ
ครับ แต่ก็ต้องย้ำกันก่อนเนอะว่าเป้าหมายเราไม่ได้จะไปตัดสินใคร
แน่นอนค่ะ คือแค่อยากจะสำรวจทำความเข้าใจลักษณะพฤติกรรมเหล่านี้ ตามที่แหล่งข้อมูลเขานำเสนอมา เพื่ออาจจะใช้ทบทวนตัวเองหรือเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
ครับผม
เอาละค่ะ มาลองดูประเด็นแรกกันเลยที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ไว้ ลักษณะแรกก็คือเหมือนกับว่าไม่ยอมเปิดรับการเรียนรู้ใหม่
อ๋อ แบบที่คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วอะไรแบบนั้น
ๆ ใช่ค่ะ คิดว่ารู้ดีที่สุดแล้ว เขาเปรียบเทียบเหมือนคนที่ยิ่งเรียนน้อย ยิ่งคิดว่ารู้เยอะ แต่พอเรียนเยอะๆเข้าจริง ๆ กับเอ้า ยังมีอีกเยอะเลยที่เราไม่รู้
ครับครับ
ซึ่งแหล่งข้อมูลมองว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการกลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่อยากออกจาก comfort zone นะคะ
พื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอีโก้สูงด้วย ไม่กล้ายอมรับว่า เอ๊ะ ฉันไม่รู้เรื่องนี้
ครับ คือแหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า พฤติกรรมแบบปิดกั้นตัวเองแบบเนี้ยมันอาจจะมีรากมาจากการปกป้องตัวเอง
ปกป้องตัวเองไงคะ
ก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อน เช่นเคยโดนหัวเราะเยาะตอนตอบผิดอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือบางทีก็มาจากความขี้เกียจง่ายๆเลย ไม่อยากใช้ความคิด ไม่อยากพยายามทำความเข้าใจอะไรใหม่
อืม ก็มีส่วนนะคะ
ๆ ครับ รวมถึงการไม่เห็นคุณค่าของการเรียนรู้ หรืออาจจะขาดความตระหนักในตัวเอง คือไม่รู้ตัวว่าเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะ
ค่ะ เพราะเป็นแบบนี้การยึดติดกับความคิดเดิมๆ มันก็ปิดโอกาสเติบโตไปเลยเนาะ
แน่นอนครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วนอกจากเรื่องการไม่เปิดรับความรู้ใหม่แล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลยังพูดถึงเรื่องการรับข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ โดยเฉพาะลักษณะที่ 3 นะคะ คือการปักใจเชื่อข่าวลือทันที แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากการขาดทักษะการคิดวิเคราะห์
ครับ แยกแยะไม่ออก
ใช่ค่ะ แยกไม่ออกว่าอันไหนข้อเท็จจริง อันไหนเป็นแค่ความเห็น แล้วก็มักจะเลือกเชื่อสิ่งที่มันตรงกับความคิดเดิมของตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อ ที่เรียกว่า confirmation bias
ใช่เลยค่ะ ไม่ตั้งคำถาม ไม่สนใจว่าแหล่งข่าวเชื่อถือได้ไหม บางทีแค่คนพูดดูน่าเชื่อถือก็เชื่อแล้ว
ประเด็นนี้มันสะท้อนสิ่งที่แหล่งข้อมูลมองเป็นว่าความเฉื่อยชาในการค้นคว้านะครับ
ค่ะ เพราะมันต้องใช้แรงใช้เวลาเนาะ
ใช่ครับ การตรวจสอบข้อมูลมันต้องลงแรง บางคนอาจจะแค่อยากเป็นคนแรกไงที่ได้แชร์ข่าว
รีบส่งต่อ
รีบส่งต่อเลยไม่สนว่าถูกหรือผิด หรือบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจผลกระทบด้วยซ้ำว่าส่งข้อมูลผิดๆไปมันจะเสียหายยังไง ประกอบกับถ้าขาดความรู้รอบตัวด้วยแล้วเนี่ย การแยกแยะข่าวจริงข่าวปลอมมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ซึ่งสำคัญมากเลยในยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด
จริงค่ะ ข้อมูลท่วมเลย แล้วนอกจากการรับข้อมูลแล้วเนี่ย การตอบสนองต่อคำวิจารณ์ก็เป็นอีกมุมที่แหล่งข้อมูลหยิบมาพูด ในลักษณะที่ 4 ค่ะ คือการแสดงท่าทีแบบแข็งกร้าวก้าวร้าวทันทีเลย เมื่อมีคนมาติชม
อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ เช่น ตอบโต้เสียงดัง ใช้คำพูดไม่สุภาพ หรือบางทีก็แสดงท่าทางคุกคามอย่างชี้หน้าจ้องเขม็ง
โห
แล้วก็ปฏิเสธที่จะรับฟังหรือพยายามเปลี่ยนเรื่องไปเลย โยนความผิดให้คนอื่นแทน
ถ้ามองลึกลงไปตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้มันอาจจะมีรากมาจากความรู้สึกไม่มั่นคงข้างในลึกๆนะครับ
ไม่มั่นคงเหรอคะ
ครับ คือมองว่าคำวิจารณ์เนี่ยเป็นการโจมตีคุณค่าหรือตัวตนของเขาเลย
อ๋อ มองเป็นเรื่องส่วนตัวไป
ใช่ครับ หรืออาจจะมีประสบการณ์แย่ๆในอดีตเกี่ยวกับการถูกวิจารณ์มาก่อนก็ได้ บวกกับอาจจะมีทักษะการจัดการอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ครับพอถูกมองว่าเป็นการโจมตี ก็เลยเกิดการป้องกันตัวที่มันดูรุนแรงออกมา ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่ามันส่งผลเสียแน่นอน
เสียหายเลยนะคะ
แล้วในชีวิตส่วนตัว มันก็ทำลายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไป ปิดประตูการพัฒนาตัวเองไปเลย น่าเสียดายครับ
น่าเสียดายจริง ๆ ค่ะ มาถึงลักษณะสุดท้ายที่เราจะคุยกัน คือลักษณะที่ 7 การไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเลย
อ๋อ อันนี้ก็เจอบ่อยนะ
ใช่ค่ะ คือแหล่งข้อมูลบอกว่า คนลักษณะเนี้ยจะหาข้อแก้ตัวเก่งมาก โทษทุกอย่างรอบตัวเลยค่ะ คนอื่น สถานการณ์ โชคชะตา
ปัดหมดเลย
ปัดหมดเลยค่ะ บางครั้งถึงกับบิดเบือนเรื่องราวเพื่อให้ตัวเองดูไม่ผิด แล้วก็จะโกรธมากถ้ามีใครมาชี้ว่า เอ้ย คุณทำผิดนะ
เรื่องนี้แหล่งข้อมูลเขาเชื่อมโยงกับความภาคภูมิใจในตัวเองที่อาจจะสูงเกินไปนะครับ หรือที่เรียกว่ากลัวเสียหน้า
อ๋อ กลัวเสียหน้ากลัวดูไม่ดี
ใช่ครับ กลัวว่าจะดูอ่อนแอในสายตาคนอื่น ก็เลยไม่ยอมรับผิด ซึ่งผลที่ตามมาคืออะไร คือมันไม่เกิดการเรียนรู้
เพราะไม่ยอมรับว่าผิดตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ พอไม่ยอมรับว่าผิดก็จะไม่เห็นความจำเป็นต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรทำให้มีแนวโน้มจะทำผิดเรื่องเดิมซ้ำ
วนลูปไปเรื่อยๆ
ๆครับ มันก็ส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์ในระยะยาว การยอมรับผิดเนี่ย แม้มันจะยากนะ
ยากจริง ๆ ค่ะ
แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยของการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่เปิดใจเรียนรู้
การเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยไม่ตรวจสอบ
การตอบสนองต่อคำวิจารณ์ด้วยความก้าวร้าว
และการไม่ยอมรับผิด ซึ่งทั้งหมดนี้แหล่งข้อมูลเขาก็ย้ำนะคะว่านำเสนอไว้เพื่อเป็นแง่คิดในการพัฒนาตัวเอง ไม่ได้ต้องการจะตำหนิใคร
ครับผม และนั่นอาจจะนำเราไปสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายกันนะครับ
ค่ะ
คือแทนที่เราจะคอยไปสังเกตลักษณะเหล่านี้ในตัวคนอื่นอย่างเดียวเนี่ย เราจะมีวิธีตรวจสอบหรือทบทวนตัวเองได้ยังไงบ้าง
น่าคิดนะคะ
ครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่า เรายังเปิดรับการเรียนรู้อยู่เสมอนะ เรายังใช้เหตุผล ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร เราตอบสนองต่อคำแนะนำหรือข้อผิดพลาดอย่างสร้างสรรค์
เพื่อให้เราเติบโตต่อไปได้จริง ๆ
ใช่ครับ เพื่อให้เราเติบโตและพัฒนาต่อไปได้จริง ๆ นี่ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ ให้เราลองนำกลับไปคิดต่อกันดูครับ
ค่ะ ก็ฝากไว้ให้คิดกันนะคะ